1 2 3นี่ กันว่าโอเคกว่า นี่เลย มันก็จะได้มีความแบบโอ้น่ากินมาก นี่เลย ถูกใจใครแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังอกหักผิดหวังจากไข่เจียวปูมาค่ะมาค่ะ มาดูไข่เจียวป่าสักก่อนแบบนี้เลยค่ะเนาะแบบว่ามันเป็นกระแสแรงมากเลย ไข่เจียวปู ราคาแบบ แรงมากเลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ ไม่ต้องนอยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอกหักไปนะคะ ค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาทางช่องดีกว่ากินดินค่ะ มีไข่เจียวป่าไว้เยียวยาค่ะ รับรองจานนี้ฟรี <laughs> ฟรีผักนะคะ ไข่ยังต้องซื้อค่ะ อร่อยในระดับไข่เจียวเลยจ้า แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้กินผักแบบหลากหลายด้วยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ คอนเซปต์นะคะทำไมถึงฟรีจานนี้ไม่หนักหน่วงไม่เจ็บใจเรื่องราคานะคะ ก็ผักที่ได้มาก็ผักหลังบ้านแทบทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลย ค่ะการก็จะมีมะเขือเทศหั่นเต๋า2ลูกหอมใหญ่ประมาณครึ่งซี่กระเจี๊ยบค่ะชะอมหลังบ้านพริกขี้หนูสวนแล้วก็มีตำลึงใบโหระพามีใบกะเพราดอกขจรหรือดอกสลิดโอ้นี่กันเราจะเล่าให้ฟังนิดนึง <laughs> ติดเมาส์คือการไปหลังบ้านอ่ะการก็เปิดประตูไปปุ๊บช่วงเช้าๆหรือเย็นๆอ่ะเราจะได้กินหอมอ่อนๆอ่ะการก็มองหาเนาะว่าเฮ้ยมันหอมอะไรนะนี่เลยค่ะการเบิ่งถึงบางอ้ออ๋อการมองไปบนยอดกล้วยอ๋อดอกขจรนะนี่เลยค่ะจริงๆแล้วอ่ะคำว่าไข่เจียวป่าก็คือสามารถใส่ผักได้แบบหลากหลายนานาชนิดเลยตามที่เราชอบนะคะค่ะวันนี้ของการจัดมา1จานก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีไข่ไก่ค่ะประมาณ5ฟองปะทำไข่เจียวกันค่ะ เอาอ่างผสมมาเนาะกระมังใหญ่หน่อยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้า4ฟอง ผงปรุงรสค่ะนิดหน่อยซอสหอยนางรมนะคะสักประมาณครึ่งช้อนนิดหน่อย เข้ากันประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักใส่ลงไปหมดเลย ผสมให้เข้ากัน ผักเยอะผักเยอะการจะเพิ่มไข่นะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะการจะใช้วิธีการทอดแบบไข่เจียวปูเจ๊ไฝ นะอีกหนึ่งฟองการจะเอามาทำเป็นไข่เชื่อมเนี่ยค่ะ ไข่เชื่อมของการก็จะตีไว้ต่างหากแบบนี้ใครจะปรุงรสก็ได้หรือไม่ปรุงรสก็ได้นะแล้วแต่ค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะป่ะเราไปเข้าป่าเจียวไข่กันเถอะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะการจะใส่น้ำมันประมาณนี้เดี๋ยวตอนการเจียวไข่เสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าน้ำมันพร่องไปมากน้อยขนาดไหน นี่ไข่เจียวนะคะการจะทอดทีเดียวหมดเลยนะคะใช้ไฟกลางๆค่ะการจะไม่ได้ให้น้ำมันแบบควันท่วมเลยนะเมื่อน้ำมันได้ที่นะคะใส่ ไข่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ รอให้ไข่เซตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตะล่อมไข่กันค่ะ พับไข่เข้า เนี่ยค่ะ พอไข่เริ่มเซตตัวแบบเล็กๆเนี้ย เราก็จะพับไข่เข้าแบบนี้ ใช้ตะหลิวอีกอันนึงนะคะ คอยช่วย เสร็จแล้วเราก็ใช้ไข่อะค่ะ ค่อยๆเทใส่ลงไป แล้วเราก็พับเข้ามา มันจะกลมไหม งั้นไม่กลมอ่ะ การว่ามันไม่กลมแล้วแหละ ค่ะ การก็จะเทไข่แบบนี้นะ ใส่ลงไป อ่ะ ไม่ต้องกลมต้องกลมมาละ เจียวธรรมดาไปเลย การจะค่อยๆทอดไปนะ ค่อยๆเจียวไปค่ะ ใช้ไฟกลางๆ เนี่ยค่ะ นะ สรุปค่ะ ทอดแบบไข่เจียวธรรมดานี่แหละ ดีที่สุด นี่เราก็จะได้ไข่เจียวแบบหนาๆอย่างนี้เลยนะ ค่ะ การจะใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆให้เขาแบบฟูๆ เหลืองๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ใดๆตอนนี้คือมีความหอมมากค่ะ ได้กลิ่นความหอมของไข่เจียวลอยฟุ้งขึ้นมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ค่ะ ให้เราปรับไฟค่ะ เร่งไฟขึ้นเป็นไฟแรงสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมากลับพลิกด้านไข่กันค่ะ 1 2 3 นี่ เป็นอย่างไรเล่า มีความหนา มีความนุ่ม นี่เลยค่ะ ใส่ไข่6ฟองแบบจุกๆเลยค่ะ ยังไงยังไงก็ ราคาไม่ทำร้ายจิตใจเราแน่นอนค่ะ กินยังไงก็ไม่เสียความรู้สึกนะ นี่เลย ไข่เจียวป่า เยียวยาจิตใจได้นะคะเนาะถ้าไข่เยอะขนาดนี้ใครจะแบ่งทอด2ครั้งก็ได้นะ หรือใครอยากจะได้ความหนาความนุ่มนะ ทอดครั้งเดียวกันว่าโอเคกว่า นี่เลย มันก็จะได้มีความแบบโอ้โหน่ากินมาก นี่เลย ถูกใจใครแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังอกหักผิดหวังจากไข่เจียวปูมาค่ะ มาค่ะ มาดูไข่เจียวป่าสักก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไฟแรงสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ทอดกันแบบว่าอมน้ำมันน้อยๆเลยค่ะ นี่เลย รับรองค่ะ นี่ค่ะ ไข่เจียวป่าที่จริงใจ ไข่เจียวป่าที่เยียวยาจิตใจได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เจียวกันแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญน้ำมันค่ะ อยากจะให้ดูน้ำมันนะ น้ำมันเหลือๆเลยค่ะ เจียวไข่แบบอมน้ำมันน้อยๆนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำมันเหลือแบบว่า สามารถเอาไว้ทอดปลาเค็มได้อีกรอบนึงเลยนะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า ค่ะ ไข่เจียวป่าที่จริงใจเยียวยาจิตใจได้ทุกคนค่ะ